วันนี้ฉันอยากคุยกับคุณเรื่องมนุษย์ปุถุชน ก็ทุกคนในแผ่นดินโลกมีมนุษย์ปุถุชนข้างในเอ่อเขาเอง ฉันมี คุณมีทุกคนเว้นแต่เป็นเป็นเด็ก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 ไม่มีเว้นเด็กเด็กเป็นบริสุทธิ์ แต่ว่าเอ่อเราอ่านว่าเราต้องทิ้งมนุษย์ปุถุชนนะจำได้ไหมฉันอ่านสิ่งนั้นเมื่อกัน และเอ่อฉันอยากอยากพูดสิ่งหนึ่งเป็นว่าทิ้งมนุษย์ปุถุชนไม่ใช่เป็นง่ายๆ เป็นเป็นสิ่งใหญ่เป็นเป็นลำบากเพราะว่าเอ่อเอ่อเราเรามีความปรารถนา หรือเราอาจจะมีสิ่งว่าเราเราพูดได้ยังไง สิ่งว่าเราไม่ควรทำแต่เราทำบ่อยๆอาจจะเราเป็นอ่าอ่า addict addicted addict is that how you say พูดอย่างนั้นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องอ่าเราต้องถามขอพระบิดาสำหรับความช่วยทิ้งมนุษย์ปุถุชน เราต้องทำสิ่งนี้มาก เพราะว่ามนุษย์ปุถุชนเป็นศัตรู ฉันไม่อยากเป็นศัตรูของพระผู้เป็นเจ้า และฉันทำผิด ทำผิดแล้วบ่อยๆ และฉันต้องกลับใจทุกวัน ทุกคนควรกลับใจทุกวัน เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ที่แผ่นดินโลก เพราะว่าเราต้องเรียนรู้และกลายเป็น และถ้าเราพยายามและเราทำผิดเราบาปโอเค ไม่เป็นไร กลับใจได้ และถ้าเราทำอีก โอเค <laughs> พยายามไม่ทำอีกแต่ถ้าเป็นสิ่งลำบากมากๆโอเคไม่เป็นไรคุณต้องสวดอ่อนหวาน สวดอ่อนหวาน และพระผู้เป็นเจ้าช่วยได้ ฉันรู้สิ่งนี้เป็นจริง ฉันรู้ว่า เรา สามารถ เปลี่ยนแปลงและเราสามารถ มากลายเป็นเหมือนพระคริสต์ และถ้าเราทำสิ่งนี้เมื่อเราเห็นพระคริสต์ โอ้ จะจะเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะฉะนั้น ฉันจะพยายามและ ทำต่อไปกับใจทุกวันนะ เพราะว่าไม่อยากเป็นศัตรูจริงๆนะ โอเค โชคดีนะคะพรุ่งนี้ฉันจะพยายาม พบเวลา พูดอย่างนั้นไหม พบเวลา find the time หาเวลา สำหรับพระคัมภีร์มอร์มอนเพราะว่าวันนี้ทุกวัน ไปไปเลยฉันไม่ไม่มีโอกาส แต่ว่าอาจจะพรุ่งนี้นะโอเคโชคดีนะคะ